สวัสดีครับเพื่อนๆชาวสามก๊กมิลเลนเนียม สามหกตัวละคร <laughs> พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับลุงภู วันนี้ก็พาเพื่อนๆมา ดูกิจกรรมการตีฟักทอง <laughs> ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่แปดพฤศจิกายนนะครับหนึ่งถึงแปดพฤศจิกายนนะครับก็จะหมดเขตนะครับคนก็มาร่วมกิจกรรมกันเยอะนะครับเพราะว่าการตีฟักทองนั้นนะครับ ทางเกมก็จะปล่อยสามเมืองนะครับเป็นเมืองหลักๆนะครับของสามก๊กก็คือเมืองเฉิงตูเมืองลั่วหยางแล้วก็เมืองเจียนเยี่ยนะครับก็จะปล่อยสามเมืองนะครับตามแต่ความสะดวกของแต่ละคนที่จะไปเลือกในการตีฟักทองนะครับฟักทองก็จะเกิดตามแมปทางตะวันออกตะวันตกสลับกันไปนะครับเพื่อนๆก็จะมาตีกัน <laughs> นะครับเพราะว่าการตีฟักทองนั้นได้ของดีนะครับคือได้ เหล็กอุกาบาตแล้วก็เหล็กร้อยหลอมแล้วก็เทวะแล้วก็ยอดเหล็กแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับก็จะคือได้หินซ่อมนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญใครๆก็อยากได้ตอนนี้ก็รับราคากันอยู่ประมาณ นะครับก้อนละสามบาทถึงห้าบาทนะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่ ล่านะครับแล้วก็หามาขายก็อาจจะได้เป็นกอบเป็นกำ <laughs> นะครับวันนี้ก็เลยพาเพื่อนมาดูสำหรับช่วงกิจกรรมการล่าฟักทองนะครับช่วงนี้ทางเซิร์ฟสาม ก๊กนะครับ สาม King Millennium สาม หกตัวละครก็อัพ patch ใหม่นะครับอัพ patch ใหม่ไปถึงเลเวล หนึ่งร้อยสิบห้านะครับก็เปิดไปถึงเมืองเกาหลีเมืองเหลียงเหลียวตง <laughs> นะครับแล้วก็หอถึงชั้นที่แปดนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่จะเก็บเวลนะครับการเก็บเวลได้รวดเร็วก็สามารถไปเลือกเก็บตาม map ต่างๆได้นะครับก็แนะนำไปเก็บที่ตามหอชั้นเจ็ดชั้นแปดนะครับจะเร็วแล้วก็เมืองทางเกาหลีนะครับเก็บเลเวลง่ายออกจากเมืองไปแป๊บเดียวนะครับก็สามารถเก็บเวลได้เลยนะครับปล่อยบอทแป๊บเดียวนะครับเดินตามเมืองไปนะครับก็ตามนี้นะครับนี่ครับออกจากนอกเมืองมานะครับมอนก็จะอยู่เลเวลประมาณหนึ่งร้อยแปด นะครับหนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยเก้า หนึ่งร้อยสิบนะครับ ราวนี้นะครับแล้วก็ นะครับนี่นะครับเมืองเรือหลาง <laughs> นะครับแล้วก็เหลียนตงนะครับก็จะว่ากันไปนะครับตามแบบต่างๆนะครับแล้วแต่เพื่อนสะดวกในการเก็บเลเวลนะครับไป ช่วงไหนนะครับปล่อยปล่อยบอทแป๊บเดียวนะครับเลเวลเราก็ ตันแล้วครับเพราะว่าตอนนี้เลเวลสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า แล้วก็ ทหารของเราก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับกิจกรรมจะหมดถึงวันที่แปดนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่ นะครับยังงงๆอยู่กับกิจกรรมว่าคนมาตีเยอะ แล้วก็ได้อะไรดีอันนี้แค่เมืองเฉิงตูนะครับแล้วก็เมืองอื่นก็จะเป็นเมืองสีแดงนะครับเมืองสีฟ้านะครับก็จะมีเพื่อนเยอะๆเช่นเดียวกันนะครับวันนี้นำเพื่อนมาชมบรรยากาศในการตีที่เมืองเฉิงตูกันแล้วกันนะครับขอบคุณเพื่อนๆมากๆที่ติดตามรับชมกันพบกันใหม่คลิปหน้านะครับมีอะไรดีๆผมจะทำคลิปมาฝากเพื่อนๆครับขอบคุณครับ